ป๋าทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ช่วยชาติ
<laughs> อันดับเท่าไหร่ละ
เร็ว
อันดับเท่าไหร่ละ
อันดับขึ้นอันดับหนึ่งอีกแล้ว เมื่อกี้ไต้หวันมันแซงไม่ได้ ไต้หวันอะออกข่าวเลยนะไต้หวันออกข่าวว่าคนไทยอะแซง แล้วทีนี้เขาช่วยกัน เรารอเขา เราล่อให้แบบไต้หวันแซงไปนิดนึง ทีนี้ตอนนี้เราก็ นี่
เท่าไหร่ละ
กดทีสัก4 นิ้วเลย POPCAT อย่าไปยอม ช่วยกันครับ ใช่กันครับช่วยกันครับพี่น้อง อย่ายอมนะพี่น้อง โหลดมาเลยครับโหลดทวิตเตอร์โหลดทวิตเตอร์เข้า POPCAT คืนนี้ถ้าเรา นอนหลับ เรียบร้อยเลยครับ ไต้หวันต้องแซงเราเป็นแน่แท้อย่ายอมครับอย่ายอม
ตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่ละไหนดูดิดูหน้าจอเลยสิพักแป๊บนึง
ตอนนี้ขึ้นกลับมาที่หนึ่งอีกแล้วครับ
ไทยอันดับหนึ่ง
เมื่อกี้ไต้หวันแซงครับ ตอนนี้เหลือไทยกับไต้หวันแล้วครับที่เหลือนี่ตกอันดับริบๆเลยครับ ไม่ได้ มันคือเกมแห่งศักดิ์ศรี
แต่ป๋าดูตั้งใจมากเลยนะ
ชนะได้อะไรเหรอไม่ได้อะไร นี่ วันนี้ 27,000 แล้วเนี่ย
กดนานหรือยัง
ไม่นาน กดทีละ4 นิ้วเลย
14ทำไมไม่ใช้10
นี่เลย
เสียงหัวเราะฉัน ไหนมาอธิบายหน่อยเร็วว่าไอ้ที่เล่นอ่ะคืออะไร
ที่เล่นเนี่ยเหรอ
อืม
ที่เล่นนี่คือ PopCat
PopCat คือ
PopCat เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ทาง Twitter สร้างมาก็คือเป็นแมวตัวหนึ่ง แมวตัวเนี้ย จริงๆเป็นรูปถ้าเป็นรูปเต็มของมันเนี่ยจะเป็นแมวแล้วก็นั่งรอเหมือนรอเจ้าของเขา รออาหาร แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรแล้วนะแมวตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ แล้วทีเนี้ย ก็เอามาทำเป็นแอปแล้วก็ เหมือนกับว่าใครกดเนี่ยกดกันเพื่อว่าประเทศไหนเนี่ยอยู่ประเทศไหนก็กดกันไป แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยครับมันจะขึ้นเป็น ยอดว่าแต่ละประเทศเนี่ยได้เท่าไหร่โน่นนี่นั่น
ไหนดูอันดับสุดท้ายดิ
อันดับที่น่าสนใจนะครับ อันดับสุดท้าย เกาหลีครับเกาหลีเหนือมีกดหนึ่งอัน
Korea North
น่าจะเป็นอะไรนะ ผู้นำเกาหลี ไม่รู้ใคร อย่าลังไป แล้วนี่ไทยตอนนี้ บ่าย 2:45ของวันที่เท่าไหร่วันนี้
17
17 บ่าย 2:45ของวันที่17เรานำเกาหลีอยู่ เอ้ย เรานำไต้หวันอยู่ นิดหน่อย ตามด้วยมาเลเซีย แต่มาเลเซียก็ยังห่างกับเราเยอะ แล้วก็ตามด้วยฟินแลนด์ สวีเดน โปแลนด์ เราอย่ายอมครับ โหลดมาเลย เราไม่ต้องสนหรอกครับว่าชนะแล้วได้อะไร อย่างน้อยๆ เราก็เป็นหนึ่งในทีมผู้แข่งขัน
เพื่อช่วยชาติไทยเหรอ
ช่วยกัน ช่วยชาติ เอาเถอะ ดีกว่าไปเครียดเรื่องโควิด เมื่อกี้เราหลอกล่อไต้หวันให้ดีใจแป๊บหนึ่ง ประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมง ไต้หวันแบบอุ้ยนำไทยแล้วนำไทยแล้ว ขอโทษ
คนเล่นกันเยอะมากเลยนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนลองไปโหลดดูนะคะ แล้วก็ลองดูที่อันดับอะค่ะ มันจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เลย
<laughs> เรายอมไม่ได้คืนนี้เราก็ห้ามนอนนะ
<laughs> ถ้าเรานอนในไต้หวันต้องแบบนำ
ถ้าเรานอนไต้หวันต้องนำแน่เลยอ่ะ อย่าเป็นอย่างนั้น
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีค่ะ
ศักดิ์ศรีเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่
<laughs>
แต่ที่แน่ๆเราต้อง ได้ที่หนึ่ง <laughs>
ดูมีความสุขนะคะ ดูเหมือนลืม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมี
ROV ไปเลยตอนนี้ ไม่ไหวนะ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อย พักก่อนไหม
ไม่ตอนนี้มันเราเพิ่งเซงกับไต้หวันมาได้แค่นิดเดียวเองเราแป๊บนึง
พักกินข้าวก่อนไหม จะทำอะไรนะ ไข่ครอบอะไรสักอย่าง ไม่ทำแล้วเหรอ
จะทำไข่ครอบ เดี๋ยวไข่ครอบรอไข่เป็ดอยู่ออเดอร์ไข่เป็ดยังไม่มา
มันเป็นสูตรของภาคใต้
มันเป็นสูตรของฝั่งสงขลา
สงขลา ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมติดตามคลิปนะคะ ว่ามันทำยังไง หน้าตาเป็นยังไง และอร่อยไหมเนาะ ส่วนตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ต้องช่วยก่อน
ใครว่างไปช่วยกันค่ะ
นะ ช่วยกัน
ช่วยป๋าเปิ้ลด้วยค่ะ
POPCAT ด่วนเลยด่วนเลย
ป๊อปแคท อย่าช้าอยู่นะคะหยิบมือถือคุณขึ้นมาค่ะ
ต้องการทีมช่วยเหลือเลย
แล้วก็กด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 ไป
โหลดทวิตเตอร์ แล้วก็ search หา POPCAT POPCAT POPCAT
สงสัยเดี๋ยวเราต้องแปะลิงก์ไว้ให้แล้วแหละ แปะลิงก์ไว้ให้ไปช่วยกันกดนะคะ
เราทำไปเยอะแล้วนะเว้ย
งั้นวันนี้เราจบคลิปแค่นี้ เอาบอกลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
บ๊ายบายไม่ว่าง
ไทยแลนด์สู้ๆ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้โห10 นิ้ว <laughs> ไปแล้ว